ถ้าเกิดมันเจอลุงแต่ถ้ามันเจอลุงลุงก็วิ่ง
เออถ้าเกิดเจอหน้าเจอหน้าไปที่วิ่งวิ่งเลยเว้ย
ถ้าเกิดลุงมันเจอลุงก็วิ่ง
วิ่งไปซ่อนมันมีมันมีมันมีซ่อนอยู่ตรงตู้ไม่เป็นไรหรอก
โอเคคืน
มีตู้ทางขวาซ่อนอยู่
แต่มันก็เปิดแต่มันเปิดตู้ด้วยนะ
ไม่มันไม่เปิดตู้กูเว้ยตอนที่กูซ่อนนะ
ไอ้กูเปิดมันเปิดตู้กูอะ
มันเปิดตู้กู
เหี้ยวะมึงโชคร้ายว่ะแบงค์ไอ้
มันต่างกันกับกูติดในติดในท่อวะเนี่ย โอเคโอเคต้องตามไปคอร์สไป
อืม
One more name,
ไอ้คอร์สวิ่งกูวิ่ง
ตามคนดำมาเว้ย ตามคนดำมาไม่ตายเว้ย
กูเห็นแต่ในกูเห็นในหนังไอ้นี่หนังพวกฆาตกรกูเห็นคนผิวสีแม่งม่องเท่งคนคนแรกเลย
แต่ว่า
อืม
ส่งได้ไหนผมไม่ได้ผมเขาไม่เขาไม่ส่งเมลเลย
มามาขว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 า
ไอ้เชี่ยมันเจอกู
เจอมึงเหรอ
ไอ้เชี่ยกูแตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูหลบละ
เรียบร้อย ไอ้สัตว์เนี่ยมันจะพากูมาที่ดีวะไอ้สัตว์พากูมาตาย
<laughs> หลบละบายละบาย
ไอ้เหี้ย
ที่
มึงไปเลยก็ได้ออกซิเจนเนี่ยแล้วให้แบงค์ไปห้องไฟแล้วกัน
มี
ไม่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 
เดี๋ยวกูไปตรงกลางเอง
ไอ้
มันมัน
เนี่ยกูอยู่ห้องไฟแล้วเนี่ย
พวก
โอเคสวยสวย
ที่ การโอ้
ไอ้แบงค์แบงค์มึงลองหน่อยดิแบงค์มึงลองเดินชนมึงเดินเดินเดินกลับหลังแล้วก็อ่าไปที่ท่อดิแบงค์
ห้องไหนวะ
ไอ้ตรงท่อแอบอะ
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยแม่งไปตีดักหน้าตะโคตรเหี้ยเลย
ไม่บั๊กเหรอ
เราไปกลัวมือนะ
ไม่ไม่บั๊กเหรอไม่แค่กูคนเดียวสินะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือไป
ลงเอา
เฟดดี้แม่งดักหน้ากูออกไม่ได้เว้ย
มีใครดูมีใครบอกมีใครบอกได้ไหมห้องไฟเปิดยังไงบ้าง
ว่าไงแบงค์ ห้องไฟตอนนี้ปกติออกซิเจนปกติ
แบงค์แบงค์แบงค์ห้องออกซิเจนจะบ้ากูโดนนี่ไม่ก็โดนเฟดดี้ดักหน้าล็อกเกอร์มันต้องปิดประตูไม่ให้กูออกไปโคตรเชี่ยเลย
โอ้โดนเฟรดิโดนเฟรดิฆ่าตาย
เออใช่โคตรเชี่ยเลยปิดประตู
อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ
อืมใช่
His employees have some explaining to do.
เหี้ย เชี่ยวะต้องไปเขาไปนู้นป่ะไปไปไปสายไปซ้ายป่ะรอบนี้ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ไม่แต่คือรายชื่อผมเลย
ชวนกูไปตายอีกแล้วเหรอเพื่อน
เดินไหม
ไอ้ยูทูบปกติ
ไอ้เหี้ยมึงจะฆ่ากูโคตรเชี่ยเลย หาเรื่องหาเรื่องกูตายรอบสองไง
ไหนกัน
เฮ้ย
ไม่มีชีวิตเหลือแล้วเว้ย
ไม่สำเร็จว่ะ mission fail
ทำไมพวกกูส่งตัวไปแล้วมึงตาย
ไม่คือแม่งลง <laughs> ลงแม่งกวนตีนกูเว้ย
เฮ้ยจริงจัง
ไม่ใช่อะไรวะ
ทำไมมึงอยู่
ดิ
แบงค์เว้ย
ทำไมมึงอยู่สองกันสองคนไม่เกิดความชิบหายกูอยู่คนเดียวไม่เกิดความชิบหายวะ
กูว่าเล่นซีซีนี่แย่กว่านี้อีกเว้ย
ไอ้เฮียเอ็กไม่ยอมตายวะแม่งโคตรเฮียเลย
กูเยี่ยไม่อยู่กูอีก
เออเราก็คงใช้ดวงกับเกมไปหมดแล้วดูจากทรง
ตาย
แบงค์แบงค์แบงค์ชิบหายแล้วเว้ยเราไปไม่ได้แล้วเว้ยห้องห้องเนี้ยห้องห้องไอออกซิเจนนะ
แล้วมีคุณไป
ออกซิเจนออกซิเจนเอ้ยเดี๋ยว
ชิบหายแล้วรี
อ่า
อ๋อ
ฝั่ง west ฝั่ง west
เรียบร้อย
ออกซิเจนหมดเว้ยออกซิเจนหมดเลยอะ
ไหนว่าลงไม่เห็นบั๊กเลยลง
ไอ้เชี่ยฟ็อกซี่มาก็ต้องปิดประตูก่อน
ตะกี้โดนฟ็อกซี่ฆ่าอะไรเงี้ย
ลงไหน แล้วตอนนี้ซอแล้วซอ
โอเคตอนนี้ไฟปกติ
อืม
โคตรเชี่ยเลยกูไป
เราไม่รู้ไอดี
ไปแม่งเจอฟ็อกซี่ฆ่าว่ะโคตรเชี่ยเลย
แต่คอแตก ตอนนี้เออเออไอ้แบงค์ไม่บั๊กแต่ทำไมกูบั๊กสองรอบติดเลยวะสามรอบติดดิถึงจะถูกถึงจะถูก
มี
คือทุกคนต้องเข้าใจว่าไอ้คลิปที่ทุกคนได้ดูตอนนี้คือเป็นคลิปที่ผมอัดติดติดกันไว้แต่ว่าลงแค่คนละวันไว้ทุกคน
ไม่ได้ติดเลย
ห้าสิบห้า
ซึ่งไอ้สามคลิปที่ผมลงสี่คลิปไอ้สามคลิป
ไม่มัน ไม่รู้
อ่
มัน
แต่ว่าอีกสี่คลิปนึงที่ไม่ได้ลงคือ
าเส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 า
ผมแบบว่าบั๊กบั๊กเลยอะติดกำแพงนู่นนั่นออกทะลุแบบไปเลย
พวกนั้นลงไปไม่ตก อยู่ด้วยกัน
โคตรเยี่ยมมากเลย
เอ้ยพี่เดิน
แบงค์ไปฝั่ง
ไม่
ไป
เสาแบงค์
ไม่กูว่ากูว่าผลผลล็อกเลยจะโตแล้วก็รีบ
เซาเวสเป็นบ้างเซาเวส
เสาเสาเสาแค่เสา
แน่
เสาเสา
ไอคอร์ไอคอร์ไป
เซาเหรอ
ไม่ได้ไม่เลย
ออกซิเจนเลยคอร์
เราผมก็สิ
ออกซิเจนเดี๋ยวกูไปมาแล้วเว้ยรอบสุดท้ายชิ้นสุดท้ายเว้ย
ตกใจไอสัตว์เมาส์กูดุ้งเลย
ชิ้นสุดท้ายแล้วเว้ย ไอ้ลุงมันจะมาอีกทางหนึ่งวะ
ได้
ใช่
ไม่ได้
ตอนนี้ฝั่งฝั่งเซาแบงค์
ไอ้เสียงเดินหนีไปแล้วเสียงเดินหนีแล้วเปิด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 
ฮะ
ฝั่งเซามีปัญหา
มันนึงดีกูนั่งกูนั่งกูนั่งมอง
เออใช่ว่าไม่มาตรงนี้หมดแล้วไงไม่ใช่อะไร
กูก็อยากไปนะแต่กูไม่รู้ทางว่ะ
ไม่เชื่อ ไปไม่ได้
เชื่อกูเนี่ย
ไปไม่ได้ชิก้าดักหน้ากูอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง บอกทางดิทางไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้เนี่ยเห็นปะลงไปขวาเว้ยขวา
ตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
ไปอยู่ในออก security เนี่ยปะเล็กเนี่ยออกเนี่ยเล็กกันเนี่ยลุง
โอเคออกมานี่ขวา ตรงไป
เชี่ย
ขวา
เหี้ยความเผ็ดเนี่ย
โอเคโอเคกูรู้ทางละ
ก็คือครับผม
โอ้ย ไปไปโอ้ยพอกูด้วย
ไปเลย
เดี๋ยวกูขอใช้ไฟหมดก่อน โอเคไปละ เจอกัน
โอเคตอนนี้ไม่อยากให้ไฟใช้ไฟแล้วนะไม่ใช่ไฟแล้วนะ
ทำไมต้องห้ามวิ่งวะกูมีคำถามอ่ะ
ไอ้
เซาหรือเซาหรือเวส
ออกไอ้เฟสเฟสไอ้ไอ้ไม่ใช่เซลเวสเว้ยมันออกซิเจนเลย
อ๋อออกซิเจนอย่างเดียว
มีไม่นอนแต่แรกในของไทย
ออกซิเจนอย่างเดียวถ้าเกิดเราต้องทำอันนี้ผ่านได้ถึงจะผ่านตรงนี้อะไร จะหกโมงแล้วเว้ยทำไม่ผ่านทุกคนเว้ยจบโมงแล้ว <laughs> ออกซิเจนก็ได้
มี
ไอ้เชี่ยฟ็อกซี่บั๊ก
สแกนดิเนีย
โอ้
ไปนึง
ลงส่องสองหน้ามันส่องหน้ามันจำไว้ส่องหน้ามันไว้
เราจะตายแล้วเวลาก่อน
ไอ้เหี้ยจะหกแล้วเว้ยจะหกโมงแล้วเว้ย
ไปนึงผิดทาง อันไหนวะออกซิเจนมีห้องน้ำ กูตายไอ้สัตว์กูไม่รอดเรียบร้อย
ตายแล้วที่สุดท้ายกูแล้วเว้ย
จะเอกับแม่งพอดี บายเฟรดดี้ กูยังไม่อยากจับไข่มึง
เด็ก
โอ้ยเหี้ยว่าคงสุดท้ายหมดแล้ววะเหี้ย
ออกซิเจนหมด
จะหก จะหกโมงแล้วเว้ยไอ้เหี้ยดูดิเวลา
ผมหมดแล้ว
เฮ้ยหกโมงพอดีไอ้เหี้ยอะไรวะ
yes ชนะแบบงงๆไอ้สัตว์
ต้องรู้ไงตอนนั้นเราถึงได้ระวังตรง Bangkok Freight Forwarding เราว่าแบบเราอาจจะบอกเขาแบบว่าแบบ
ชนะเฉย เย้เค
คือในทางกลับกันไอ้สามตัวสามตัวด้านหน้าเป็น international ใช่ป่ะแต่ถ้าในทางไทยแล้วก็จะมี direct ก็เป็นของบริษัทนี้
ดูได้ตังค์เท่าไหร่ คอยเปิดปิดอยู่ได้ ตอนนี้พี่ชายแบงค์กำลังพูดอะไรไม่รู้
เพราะว่าไอ้นี่มันออย
โคตรลุ้นเลย มา เดี๋ยวดูตังค์แล้วกันทุกคนนะ
ไปไป
โอเค cutscene มา What ติดเลย
แต่คนพี่อะไรเนี่ย
แล้วทำไมต้องเป็นคน
แต่คนพี่
มันบอก
นี้ด้วยวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันบอก stuck
เฮ้ยที่เซิร์ฟเวอร์ Steam มันเรา
ไอ้
เราจะได้แบบ
ไอ้แบงค์โดนแดกแน่เลยกูว่า
เราเข้าใจเลยบางสิ่งที่เรารู้สึกไหม
อ้าวแช่เฟรดดี้ เปิดไฟปิดเปิดปิดเปิด
ใช่
มึงเด็กบอกมึงกำลังมาเด็กบอกเลย
กูตายแน่ ของจริงก็ว่าน่ากลัวมากนะเนี่ย
คนทุกคนทุกคนอยู่ใน
กูว่าจะสเกร์แน่เลย หรือเปล่า เรียบร้อย อ่ะ อุตส่าห์อยู่ถึงหกโมงสุดท้ายแม่งก็ตายอยู่ดี
อืม
What What the fuck
ก็ศูนย์บาทโคตรเหี้ยทำงานฟรีอันนี้
โอ้ได้แค่ตังได้ตังแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเองเหรอวะ
ไม่ศูนย์บาทโคตรเหี้ยเลย
กูได้พันกูได้พันสาม
เคิร์ดว่ะ
ที่ไหนวะศูนย์บาทเลยอะ
โอเคครับผมเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ที่อยู่ใน